สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MI Sport ครับ กีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอานะครับ เมื่อคืนนี้หลายคนคงลุ้นฟุตบอลกันสนุกเลยครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกแต่คลิปนี้ครับขอออกนอกเรื่องราววงการฟุตบอลกันสักหน่อย เพราะว่าวงการเทนนิสนาทีนี้มีเรื่องน่ายินดีครับกับแชมป์ US Open คนใหม่ ที่มีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นครับ เธอคนนี้มีชื่อว่าเอ็มม่า ราดูคานู ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวของเธอครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่อง MI Sport ไว้ด้วยนะครับ เอ็มม่า ราดูคานูครับฟังชื่อแล้วแฟนกีฬาก็น่าจะเดาว่าเธออาจจะเป็นชาวโรมาเนียแน่ๆเลยพอดูจากนามสกุลใช่ไหมครับ ใช่ครับเธอมีเชื้อสายโรมาเนียจีนครับพ่อเป็นโรมาเนียคุณแม่เป็นคนจีน แต่มาเติบโตที่สหราชอาณาจักร ราดูคานูเนี่ยประเดิมเส้นทางในศึก US Open ตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยนะครับ ต้องเล่นถึง 3 แมตช์ก่อนจะผ่านเข้าสู่รอบ main draw ในศึก US Open ปีนี้ ถ้าพูดกันตรงๆนาทีนั้นครับไม่มีใครคิดว่าเธอจะก้าวมาถึงตรงนี้ครับ อย่างมากก็แค่นักเทนนิสดาวรุ่งที่ได้ประสบการณ์ระดับแกรนด์สแลมเป็นครั้งที่ 2 ในชีวิตเท่านั้นครับ หลังจากแกรนด์สแลมรายการแรกอย่างวิมเบิลดันเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เธอตกรอบ 4 ครับ เส้นทางตั้งแต่รอบแรกก็แน่นอนว่าเธอปราบนักเทนนิสรุ่นพี่ที่มีอันดับโลกสูงกว่าเธอทุกคนครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันที่เธออยู่สายบนของการแข่งขัน ดูแล้วอาจจะไม่หนักเท่าไหร่ครับ มีเพียงแอชลีย์บาร์ตี้มือหนึ่งของโลกคนเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวเต็ง แต่สุดท้ายบาร์ตี้ไม่มาตามนัดครับ ตกรอบ 3 อย่างพลิกล็อกทำให้เส้นทางของราดูคานูก็ง่ายและก็สดใสขึ้นครับ แต่งานหนักของเธอเริ่มตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อเธอโคจรมาพบกับเบลินดาเบนชิตนักเทนนิสจากสวิตเซอร์แลนด์เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2020 และก็เป็นมือ 11 ของรายการด้วย แต่สุดท้ายราดูคานูพลิกล็อกเอาชนะไปได้ 2-0 เซตครับ รอบรองชนะเลิศก็เจอของแข็งอีกครับ มืออันดับ 17 ของโลกจากกรีซอย่างมาเรียซักคารีและเธอก็เอาชนะไปได้อีก 2-0 เซตครับ สุดท้ายเธอเข้ามาชิงชนะเลิศกับเลล่าเฟอร์นันเดสครับนักเทนนิสวัย 19 ปีจากแคนาดาทำให้การชิงชัยของคู่นี้เป็นครั้งแรกที่นักเทนนิสดาวรุ่งเข้ามาชิงศึกแกรนด์สแลม US Open ในรอบกว่า 20 ปีครับ หลังครั้งสุดท้ายที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่มีนักเทนนิสดาวรุ่งเข้ามาชิงกันเอง ครั้งนั้นต้องย้อนไปปี 1999 ครับ เซเรนาวิลเลียมชิง US Open กับมาร์ตินาฮิงกิสสาวสวยจากสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนแมตช์เมื่อคืนครับ เป็นเอมมาราดูคานูครับนักเทนนิสดาวรุ่งจากสหราชอาณาจักรผงาดคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวศึกแกรนด์สแลมรายการ US Open ไปครองครับ หลังจากเอาชนะเลล่าเฟอร์นันเดสไปได้ 2-0 เซตด้วยสกอร์ 6-4 แล้วก็ 6-3 ครับแร็กเก็ตสาวหน้าตาน่ารักสาวสวยวัย 18 ปีครับ รายนี้กลายเป็นนักเทนนิสหญิงจากสหราชอาณาจักรคนแรกในรอบ 44 ปี ที่คว้าแชมป์แกรนด์สแลมหญิงเดี่ยวครับ หรือนับตั้งแต่ที่เวอร์จิเนียเวดครับคว้าแชมป์วิมเบิลดันเมื่อปี 1977 และทำให้เธอกลายเป็นนักเทนนิสหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มาจากรอบคัดเลือกที่คว้าแชมป์ US Open ได้ โดยไม่เสียเซตให้ใครเลยครับตลอดการแข่งขันรายการนี้ ก็ต้องปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของนักเทนนิสวัยเพียง 18 ปีคนนี้ด้วยนะครับเบ็ดเสร็จในศึก US Open ครั้งนี้ครับ เธอลงเล่นมากกว่าใครเลยนะครับ ลงสนามไป 10 แมตช์ นอกจากนั้นครับ ราดูคานูยังสามารถคว้าแชมป์ระดับแกรนด์สแลมได้ตั้งแต่การเล่นรายการที่ 2 เท่านั้นครับ ซึ่งถือเป็นสถิติที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ แซงหน้าโมนิกาเซเลสตำนานนักเทนนิสชาวสเปน แล้วก็เบียงกาอันดริสคูครับ นักเทนนิสชาวแคนาเดียน ที่ได้แชมป์แกรนด์สแลมครับในการแข่งขันรายการที่ 4 ครับ ซึ่งก็คือ US Open รายการเดียวกันนี้ครับเมื่อปี 2019 สถิติยังไม่หมดนะครับสำหรับราดูคานูคนนี้ครับ เธอกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ได้แชมป์แกรนด์สแลมนับตั้งแต่มาเรียชลาโปวาสาวสวยจากรัสเซีย คว้าแชมป์วิมเบิลดันเมื่อปี 2004 ด้วยวัยเพียง 17 ปีครับณตอนนั้น ทั้งนี้ราดูคานูครับเตรียมกระโดดจากอันดับ 150 ของโลกขึ้นมารั้งอันดับที่ 23 ของโลกครับพร้อมกับได้รับเงินรางวัลแชมป์หญิงเดี่ยว US Open สูงถึง 2.5 ล้านเหรียญสหรัฐครับหรือประมาณ 82.5 ล้านบาทนะครับถ้าตีเป็นเงินไทย และนี่คือแชมป์รายการแรกในการเล่นเทนนิสอาชีพของเธออีกด้วย ได้แชมป์แรกก็ได้แชมป์ระดับแกรนด์สแลมไปแล้วครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับน้องราดูคานูครับ เส้นทางของสาวสวยรายนี้ก็ต้องจับตากันต่อไปว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นราชินีแห่งวงการเทนนิสคนใหม่หรือไม่ครับ แฟนๆกีฬาก็ตามเอาใจช่วยเธอกันด้วยนะครับวัยสวยสดใสน่ารักแบบนี้เล่นกีฬาเก่ง เชื่อว่าหลังจบศึกแกรนด์สแลมอย่าง US Open น่าจะมีแฟนคลับของเธอเพิ่มขึ้นมาอีกมากเท่าตัวเลยครับสำหรับวันนี้ MI Sport ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ